มันถึงออกมาอย่างนรเป็คนเราผมจริงจริงแล้วเนี่ยตอนนี้หนุ่มปอปอเพ็กเรมรัดเองจะมาปอปั้มปับพิชาตเนี่คงไม่ใช่ซึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่าอ้าวคือคือจริงทําไปเสร็จทั้งหมดแล้วตามขั้นตอนทุกอย่างอ่ะเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เรื่องแบบนี้เลยที่อยู่ดีเป็นกระแสสังคมขนาดนี้พอรับภาระความกดดันต่างๆที่มันเข้ามาเรารู้สึกว่า เราหน่อยแล้วก็กดดันมากที่เรารู้สึกว่าไปทําให้หลายๆคนเสียความรู้สึกอันนี้ผมยอมรับเปิดมาว่าผมต้องขอโทษมากจริงๆถ้าผมไปทําให้ใครเขาเสียความรู้สึกแล้วมันมันเกิดเป็นเหตุการณ์ระดับชาติแบบนี้เพราะว่าทั้งชีวิตเกิดมาก็ไม่เคยคิดว่าจะมาอยู่จุดนี้เหมือนกันเพราะว่าเราก็เป็นคนขี้เกียจใจมากทุกคนจะรู้จักในตัวเราว่าผมขี้เกียจใจแล้วผมก็จะทําอะไรตามลำดับขั้นตอนตลอดแต่พอมาเจอจุดนี้แล้วคือต้องบอกว่าคือที่ ที่บอกว่าผมไปแซงคิวมาเนี่ยคือตอนนี้เป็นปอเป็กแซงคิวไปแล้วอะเราจะตอบว่าแซงคิวที่แบบมันให้เจอเหตุการณ์พี่ๆสื่อลุมล้อมขนาดนี้มันก็คงไม่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วคือคือการวันนั้นนะเพ็กมันมันมันเอาข้นั้นง่ายเลยคือหลายๆคนว่าเราคือแซงคิวจริงหรือเปล่าคือประเด็นตรงนี้คือถ้าผมทําให้เขาเข้าใจผิดว่าผมแซงคิวงั้นผมขอโทษเพราะว่าผมบอกเลยผมสาบานว่าผมทําตามลําดับขั้นตอนทุกอย่าง มาได้แต่เช้าต่อคิวเหมือนทุกคนปกติวัดสายตาวัดแสงสีผมยังเห็นแบบทุกลำดับขั้นตอนเลยอแล้วก็คือแต,แต่มีจุดเดียวที่แบบอพอเจ้าหน้าที่บอกว่าอผมลืมมาลืมเอกสารมาให้ผมทาไงคือด้วยความกรุณาของเจ้าหน้าที่ซึ่งผมก็รู้ร,รู้มาว่าจริงๆแล้วเขาก็กรุณากับทุกคนให้ให้เรากลับบ้านไปเอาเอาของได้ก็คือจริงๆแล้วผมก็กลับบ้านไปเอาเอกสารซึ่งนะั่นคือแบบขี่ผมก็คือคิดว่าเอามาแล้ว พอเอามาแล้วเสร็จเพราะมันมันก็มีการเตรียมการไว้แตมปรากฏว่าอ่าไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาทำไงผมผมก็ต้องกลับไปเอาเพราะว่าจริงๆจุดนั้นก็ต้องบอกให้ทุกคนรู้ว่าถ้าจะทําใบขับขี่อย่าลืมต้องเอาใบขับขี่ไปด้วยและบัตรประชาชนไปด้วยฉะนั้นพอกลับมาอาแล้วผมก็ต้องตามหาที่เราบอกว่าถ้าจะมาทําตามขั้นตอนต่างๆก็ขอให้กลับมาทํากับเจ้าหน้าที่คนเดิมได้อผมก็แค่ขึ้นมาแล้วก็ ตามหาเจ้าหน้าที่คนเดิมอ mm hmm. ด้วยความที่คือเราก็เดินตามหาเจ้าหน้าที่ mm hmm. แล้วก็พอเจอเจ้าหน้าที่คนนั้น mm hmm. เราก็สบตาเขา mm hmm. แล้วเขาก็เรียกเราเขา้าไป mm hmm. ผมก็เข้าไปในจุดที่ผมแค่จะเอาเอกสารไปให้เฉยแค่เอาเอกสารไปยื่นให้และด้วยความที่ตรงนั้นผมต้องรู้สึกว่าพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาหลายๆคนอาจจะคิดว่าเออตรงนี้ผมแซงคิว mm hmm. ผม mm hmm. ผมต้องบอกจากใจหรือว่า ผมไม่ได้มีความตั้งใจหรือเจตนาเลยผมไม่ได้อยากจะทําให้ใครมาเสียความรู้สึกตรงนี้เลยว่าเฮ้ยเรามาแซงคิวเรามาลัดคิวตรงนี้ <c oughs> เพราะว่าเราก็ทําตามกฎกติกาตามขั้นตอนหมดเลย <c oughs> แต่ด้วยความผิดพลาดของเราเองสุดท้ายเราก็ไปไปดาเนินการต่อ <c oughs> ซึ่งถ้าผมต้องบอกตรงนี้ว่าถ้าผมทําให้ใครไม่สบายใจหรือว่าเสียความรู้สึกตรงนี้นะครับ <c oughs> ผมก็ต้องขอโทษมาณจุดนี้ แลวผมจะเป็นบทเรียนแล้วผมจะไม่ทําอีกอซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทําไปมันทําให้ใครหลายๆคนเสียความรู้สึกซึ่งมันด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของเราบางทีเราก็แค่จะไปยื่นเอกสารอก็เท่านั้นเองฉะนั้นถ้าทําให้ใครเสียความรู้สึกจุดนี้ผมมอเป็กเปมาน,นต้องขอโทษด้วยครับรุกว <c oughs> ่าเหตุการณ์วันนั้นคือว่าพี่เป็กเนี่ยทำเอกสารไว้นานอยู่แล้วแต่ว่าไปทําต่อเนื่องเท่านั้นเองถูกต้องไหมคะไม่ได้เหตุการณ์เดิเดียวกันหรือว่ายังไงคะ ใช่ครับวันเดียวกันคือเอาไปเอกสารแล้วเปแต่เช้าแล้วก็าแต่มาอีกรอบนึงในวันนั้นเลยใช่แบกหน้าจุดหนึ่งเขาบอกว่าตอนที่แบกไปยื่นเอกสารแล้วว่าเจ้าหน้าที่เหมือนว่าจะดูแลแบกเป็นพิเศษพาแบกไปโน่นพาเดินเข้าไปข้างในส่งขึ้นหัวงลิงลมไม่ได้มีสิทธิพิเศษใดๆทั้งสิ้นเลยเหมือนกันเพราะว่าพอเราไปยื่นเอกสารให้เขาจัดการให้คือก็คือไปซีล็อกบัตรใบกำับขี่ให้เราที่เรายื่นเอกสารไป พอยื่นกลับมาแล้วเขาก็ส่งเป็นเรินการต่อแล้วเขาก็พากไปแล้วก็ชี้ไปอย่างนู้นเพราะว่าเขาไปทำงานต่อแล้วเขาก็ให้เจ้าหน้าที่คนอื่นมารองรับจุดนั้นแทนอยู่ดีไม่มีการผมว่าเจ้าหน้าที่คือคงไม่ได้มีการผิดต่อหน้าที่ใดๆทั้งสิ้นนะครับเขาแค่กระุณาช่วยเหลือเรา <ๆ S 2> แค่บางจุดผมว่าเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่ทุกคนเนี่ยเป็น,นคนน่ารักทุกคนแล้วเขากรุณากับทุกคนเหมือนกันแล้วผมบอกตรงนี้ว่าไอ้ตรงนี้เราก็ไม่ได้มีเราไม่ได้มี เราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอะที่ไม่ได้มีสิทธิ์วิเศษเนื่นคนอื่นสภาพติตใจตอนนี้ของเรามันเป็นไงบ้างครับะพ่หมอนกดดันพอสมควรอะไรเงี้ยไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนแล้วก็หนักมากรู้สึกว่าที่คือคือคือเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนที่เพราะเราจริงๆผมสาบานจริงว่าเราเป็นคนแบบขี้เกีนใจแล้วเราไม่ไม่เป็นคนเยอะแยะคือ ดูจากการโพสไอจีทั่วไปก็แต่ผมไม่เคยไปโพสไปโพสแบบอะไรร้ายแรงอ้วนหรืออะไรก็คือเราก็โพสธรรมชาติของเราชิลๆสบายสบายๆอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอเหตุการณ์นี้ที่แบบเฮ้ยมันมาเจออะไรกับชีวิตเราเพราะแค่คนเยอะๆแบบนี้ผมก็รู้สึกมันกดดันแล้วอะไรเงี้ยฉะนั้นมันก็คงไม่แปลกที่พอเจอกับแรงกดนะคือก็ต้องยอมแล้วพอพอพอเจอข่าวมาพอเจอข่าวมาเรา เราเรายังตกใจอ่ะตอนแรกอ,ะอ่ะว่ามันเป็นขนาดนี้เลยเหรอ,อด้วยความที่เราเราก็ไม่ได้ทําอะไรผิดนี่เราก็ทําตามขั้นตอนต่างๆนี่แล้วเราแค่ผ่านไปตรงจุดนั้นจุดเดียวอ,ะอ่ะเราไปทําเขาเสียความรู้สึกขนาดนั้นน่ะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าตรงนั้นเราไปเหมือนแบบข้ามหน้าหรือทําให้เขาเราทาให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ดีไปแซงคิวเขาหรือไปรัดคิวเขาอะ่ะผมเลยต้องขอโทษมากเพราะว่าจากจุดประเด็นเล็กๆตรงนั้นน่ะ มันทําให้มันบานปลายเหมือนทุกวันเนี้แล้วเราก็รู้สึกว่ารับภาระกับแรงกดนั้นที่เราเผอแบบไปอ่านมาต่างๆนานาแล้วก็คุยกับนิวยิ่งผมยิ่งนิวยิ่งผมต้องรู้สึกว่าเป็นห่วงนิวมากคุอเยร้องไห้เพราะว่านิวได้รีดดันไครับเพราะคุยก็คุยคุยกับเขาเหมือนกันครับว่าจริงๆแล้วคือมันเป็นอะไรต้องร้องไห้เหรอจริงๆมันไม่ไม่มีอะไรนี่นิวก็บอกบอกไปว่าจริงๆคือมันกดดันแหละมันกดดันกับสิ่งที่ พอนิวเขเจออ่านไปอ่ะมันโดนคําต่อว่าต่างๆนานาแรงถึงขั้นเราถึงขั้นญาติพี่น้องอะไรต่างๆแล้วเขารู้สึกว่ามันกดดันว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ได้ทําอะไรขนาดนั้นอ่ะเพราะว่านิวก็อยู่เปกตลอดขั้นตอนเพราะว่าวันผมว่างวันเดียวคือวันจันทร์แล้วผมต้องไปทําธุระกันต่อที่ลังสิตเราก็ต้องรีบจัดการธุระของเราฉะนั้นพอพอนิวเขาจอเขารู้สึกว่ามันกดดันที่เฮ้ยเรามันเหมือนมีการฟังความข้างเดียวอ แล้วก็เหมือนอยากเรา mm hmm. เรากดดันแล้วเรายังไม่ได้มีโอกาสได้พูดได้ชี้แจงอะมันก็รู้สึกว่าอ๋อปล่อยโพออกมา mm hmm. ผมก็เลยแบบเออยังไงก็วอนทุกคนด้วยเพราะว่าคือถ้านิวก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรคือผมว่ต้องรับผิดด้วยฝ่ายเดียวเพราะว่าจุดนั้นคือมันคงเป็นเคสที่ผม mm hmm. ไม่รู้เขารู้เท่าไม่ถึงการแล้วผมเดินเข้าไปเองละมั้ง mm hmm. ที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ทําให้คนรอบข้าเสียความรู้สึก แล้วที่ผมบอกว่าผมกวักเรียกนิวมาเพราะว่าตอนนั้นเรายืนเก้งๆกังอยู่รอพี่เรารอหาเจ้าหน้าที่อยู่แล้วรู้สึกว่าผมก็เดินเข้ามาเนเดียวเพราะว่าแค่ยื่นเอกสารแล้วผมก็หันหลังไปอ้าวนิวยืนเก้งๆกับผมก็เรียกเข้ามาอันนี้คือเหตุการณ์จริงทุกอย่างวันที่ผมไม่ได้มาโกหกอะไรเองจริงแล้วผมก็มีความเกรงใจอยู่เหมือนกันวันนั้นเราเห็นขินปฏิยาคุณรอบข้างะหะตอนไปยื่นเอกสารเรือเห็นอะไรที่เราเชาไปกันว่าเขาก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะตรงนั้นคือตอนนั้นเนี่ยคือผมบอกแล้วว่าผมก็ ตามตามขั้นตอนพอผมได้เอกสารของผมกลับมาผมก็กลับมาเพื่อหาเจ้าหน้าที่พอเขาบอกว่าอ,อยู่เจ้าหน้าที่อยู่ที่ช่องนี้ผมก็ก็เดินไปแล้วพอผมเห็นผมก็ไม่รู้สึกแล้วเพราะว่าผมก็รออยู่แล้วเจ้าที่พอสบตากันพอสบตากันก,ก็เราก็เข้าไปหาซึ่งพอจุดเนี้ยมันก็เหมือนแบบเราเราทาตามขั้นตอนเนี่ยฮะทำตามกฎว่าก็เขาบอกให้กลับมาหาเจ้าหน้าที่คนเดิม,อมพอคุยกันเห็นกันแล้ว ผมก็เด so um, right. huh. ินเข้าไปซึ er. it, right? mm ่ง hmm. จุดนี้เลยอ่ะ <tr ้คดรไมบซึ่งจุดนี้เลยอ่ะซึ่เราในกระทุนจริงเขาก็ตั้งใจที่จะเจาะตรงไประบุถึงพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมอ้ยอย่าอย่าไม่อยากจะให้ไปกล่าวหากล่าวว่าร้ายเจ้าหน้าที่เลยถ้าสุดท้ายตรงเนี้ยผมขอยอมรับตรงนี้แล้วก็ให้ทุกอย่างจบผมขอโทษจริงที่ผมรู้สึกว่า ผมอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้ที่ทําให้เขาเสียความรู้สึกเพราะว่าผมต้องยอมรับวว่าคนเราก็ควา้าคนเราก็ห้ามความคิดใครต่างๆมาไม่ได้ม่ได้ว่าเขาจะคิดอะไรเพราะอยู่จุดนั้นถ้าผมรู้สึกว่ามันผ่านจุดนั้นได้ผมจะกลับไปขอโทษเขาอีกครั้งตรงนั้นว่าเฮ้ยผมทําอะไรผิดเหรอถ้าเขามาทักมาคุยกันเลยก็ได้ตรงนั้นซึ่งผมก็ต้องยอมรับว,ว่าถ้าจุดนั้นถ้าบอกมาเฮ้ย hey, ถ้าจะให้เรากลับไปต่อคิวใหม่เราก็กลับไปต่อคิวได้เพราะเราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเส้นมีสายอะไรแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราทําตามขั้นตอนปกติเราก็ต่อคิวสอบเหยียบเบรคขั้นเร่งแล้วก็รู้หมดเราก็ทําหมดทุกอย่างไม่ได้มาแล้วอ่ะยื่นบัตรไปแล้วเขาถ่ายรูปเราเลยถ่ายรูปเราเลยแล้วก็อ่ะเสร็จได้บัตรเลยผมไม่ทําอย่างนั้นเพราะผมก็รู้สึกว่าเราก็ธรรมดาคนหนึ่งถึงยห็นลองให้เราเสียใจครับโดยเป็นต้นเสียใจเสียใจมากนะ ที่ผมพูดตรงผมเสียใจมากเพราะว่าแต่แต่เขาน่ารักมากเขาเออเปแปลกใจเยน็นเดี๋ยวมันก็ปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันมีความรู้สึกผิดไหมว่าเขามีส่วนทำให้เจ๊ต้อง<ม>แปกต้องเจอก,กับเหตุการณ์นี้เขากดดันอย่างเดียวแล้วที่เขาร้องไห้มันคือกดดนันกดดันอย่างเดียวแล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้กับเราได้ยังไง<ม>เรื่องที่แบบเฮ้ยมันไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเรื่องนี้กับเรามาก่อนแล้วทําไมคนต้องมองมองเราอย่างนี้ทั้งประเทศแล้วว่าเฮ้ยเราทําผิดต่อ กฎบ้านการเมืองอะไรต่างๆ mm hmm. ซึ่งแบบเราก็ไม่ได้คิด mm hmm. ผมถึงบอกว่าเออทำให้นิวสบายใจด้วยทำให้เราสบายใจด้วยที่เราได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า mm hmm. จริงๆแล้วเราทําตามก,กฎกติกาทุกอย่างแต่ถ้ามันผิดต่อ,อความรู้สึกของใครบางคนแล้วอยู่ดีก็มีการโพสต์ขึ้นมาเราได้แต่ยอมรับความผิดอะ mm hmm. ว่าเออถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องขอโทษด,ด้วยละก mm ัน hmm. ที่เราทําให้เขาไม่สบายใจแล้วก็เสียความรู้สึก mm hmm. เพราะเราเข้าใจอยู่แล้วว่า โอเคคนที่รอคิวกันมานานเขารู้สึกยังไงผมเข้าใจแล้วผมมาขอโทษยอมรับตรงนี้ขอบคุณโอ้ขอบคุณการครั้งนี้ว่ป็นประสบการณ์กรให้บทเรียนบทเรียนยังไงมากการที่เราจะไปไหนต่อต่ออะไรแล้วแต่เราจะระวดระวังหรืออะไรยังไงขนาดไบบนีงไหมครับตอนนี้ฮะเริ่มเป็นเขาเรียกว่าเริ่มเป็น แบบอย่างของคนทำาบบขี่เลยมั้งครับผมเป็นพรีเทนเตอร์เลยมั้งครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็รู้ทุกขั้นตอนแล้วว่าเอจะต้องทำยังไงฉะนั้นก็คือก็ก็อยากให้อยากให้ทุกคนได้รักษากฎบ้านการเมืองทำตามสิ่งที่มันถูกต้องครับเพราะว่าแค่จุดเล็กจุดน้อยที่มันเราไม่ได้คิดอะไรมันก็เกิดการผิดพลาดกันได้ฉะนั้น การจะทําอะไรแต่ละขั้นตอนต่างๆก็ผมว่าก็ควรจะรอบคอบกันด้วยแล้วก็ทําตามกฎทําตามความถูกต้องให้ดีสุดแล้วกันยังไงก็ฝากทุกคนไม่เกี่ยวบปากอะไรที่โพสข้อความนีครับเออบอกเลยนะครับสําหรับคนที่โพสข้อความนะครับผมขอโทษจริงๆครับถ้าผมอันนี้คืออาจจะส่องตรงเลยก็ได้ว่าเออผมขอโทษที่วันนั้นผมผมอาจจะไม่รู้หรือไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งเจตนาว่าจะไปรัดคิวอะไรใครเลยบอกเลยว่า คือด้วยความรู้เท่าไปถึงการจริงที่อาจจะเดินเข้าไปจัดการส่งมาเพราะก็แค่จะส่งเอกสารเพราะว่าเราก็ต้องรีบไปทำธุระของเราต่อโดยที่แต่ถ้าถ้ามันทําให้เสียความรู้สึกมากจริงผมต้องขอโทษมากครับโอเค